ลิเวอร์พูลแมนยูศึกแดงเดือดที่มีความเกลียดชังเป็นตัวกระตุ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ นะครับ ต่อจาก อี พี ที่เราเคยทำความหมายของเกมดาร์บี้แมตช์เอาไว้ครับ และเราก็ค้างไว้อยู่คู่หนึ่งนะครับ ก็คือคู่ของลิเวอร์พูลกับแมนยูครับ เพราะว่าเราต้องทำเป็น อี พี แยกออกมา เพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาคำตอบกันครับว่าเพราะอะไรครับแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงไม่ค่อยจะถูกกันครับสำหรับแมนยูและลิเวอร์พูลนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับการแข่งขันของสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งเกาะอังกฤษระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่เราเรียกกันว่าศึกแดงเดือดครับเชื่อว่าในไทยครับแฟนบอลหลายท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีกับคำว่าแดงเดือดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งที่มาของคำว่าแดงเดือดนั้นครับผมเป็นเรื่องราวที่เกิดจากความคับแค้นใจและความเกลียดชังของชาวเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ในอดีตนับร้อยปีมาแล้วนะครับจนทำให้ทั้งสองเนี่ยต่างมีประวัติศาสตร์และความสำเร็จมาฟาดฟันกันในวงการลูกหนังอย่างต่อเนื่องและยาวนานครับในศึกแดงเดือดนั้นเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ครับโดยที่จะมีผู้เล่นของทั้งสองทีม สิบเอ็ด คนครับที่จะต้องลงมาฟาดฟันกันด้วยจิตวิญญาณและช่วงชิงชัยชนะเพื่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับสโมสรครับเพื่อตอกย้ำความสำเร็จให้กับเมืองของตัวเองครับไม่ว่าทีมไหนจะก้าวสู่จุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดครับแรงผลักดันที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมเนี่ยมันคือความอิจฉาริษยาและความเกลียดชังและความต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งครับขณะที่ต่อให้ทั้งลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับทีมใดทีมหนึ่งอาจจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ในตอนนั้นครับแต่ถ้าทีมไหนที่ทำอันดับได้ดีกว่ากันเนี่ยนั่นก็คือความสำเร็จของพวกเขาแล้วในฤดูกาลนั้นครับและถ้าเกิดว่าในฤดูกาลนั้นนะครับผมไม่ว่าลิเวอร์พูลหรือแมนยูที่เป็นฝ่ายชนะไปครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็จะถูกพูดถึงกันไปตลอดทั้งฤดูกาลเลยครับและอาจเป็นเพราะความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้นั้นนะครับคงเป็นเพราะใช้ความเกลียดชังความอิจฉาริษยาเป็นตัวกระตุ้นในการปะทะกันตลอดมาเพราะถ้าไม่มีแมนยูลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ครับหรือถ้าไม่มีลิเวอร์พูลแมนยูก็อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้เช่นกันครับก็ขอฝากติดตามศึกแดงเดือดที่จะถึงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ด้วยนะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับเพื่อนๆทางบ้านเชียร์ทีมไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องราวในวงการลูกหนังอะไรมาฝากเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ